อเมริกาประเทศมหาอำนาจที่มีการสำรอง เอส พี อาร์ มากที่สุดในโลก หลังวิกฤตพลังงานในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ในช่วงสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่ สี่ ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องเริ่มดำเนินการสำรองเชื้อเพลิงทางยุทธศาสตร์หรือ เอส พี อาร์ ขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เพื่อบรรเทาปัญหาการหยุดชะงักของอุปทานในอนาคต
Y WORLD
โดยประธานาธิบดีเจอรัลด์ ฟอร์ด ผู้นำสหรัฐในขณะนั้นได้ลงนามในประกาศกำหนดให้สหรัฐอเมริกาสามารถสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงทางยุทธศาสตร์ได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านบาร์เรล โดยมีการซื้อคลังน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีอยู่จำนวนหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จากนั้นเริ่มการก่อสร้างคลังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองบนดินครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด น้ำมันดิบประมาณ สี่แสน บาร์เรลจากซาอุดิอาระเบียถูกส่งไปยังคลังเก็บ เอส พี อาร์ เป็นครั้งแรกค่ะสำหรับสำนักงานบริหาร เอส พี อาร์ ของสหรัฐตั้งอยู่ในเขตเอ็มวูด ชานเมืองนิวออร์ลีนส์ มลรัฐลุยเซียนา ประกอบด้วยคลังใต้ดิน สี่ แห่งใกล้ๆอ่าวเม็กซิโก คลังใต้ดินที่มีความลึกราว หกร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร แต่ละคลังสามารถเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองได้ระหว่าง หกถึงสามสิบเจ็ด ล้านบาร์เรล กระทรวงพลังงานสหรัฐอ้างว่าการเก็บน้ำมันไว้ใต้พื้นผิวนั้นคุ้มค่ากว่าบนดินประมาณ สิบ เท่า โดยมีข้อดีเพิ่มเติมคือไม่มีการรั่วไหลและการหมุนเวียนของน้ำมันตามธรรมชาติอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ ประธานาธิบดีและสภาคองเกรสต่างมีอำนาจควบคุม เอส พี อาร์ โดยประธานาธิบดีจะเป็นผู้สั่งการในการจ่ายออกน้ำมันสำรองจาก เอส พี อาร์ และสภาคองเกรสมีอำนาจอนุมัติในการเติมปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองใน เอส พี อาร์ โดยรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานสหรัฐมีหน้าที่ในการรับผิดชอบซื้อน้ำมันเพื่อเติม เอส พี อาร์ ค่ะ ส่วนการนำออกมาใช้นั้นทางประธานาธิบดีสามารถอนุมัติการจ่ายออกน้ำมันสำรองจาก เอส พี อาร์ ได้อย่างอิสระเพื่อตอบสนองต่อการหยุดชะงักของการจัดหาพลังงานอย่างร้ายแรง หรือหากสหรัฐอเมริกาได้รับมอบหมายจากโครงการพลังงานระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือระหว่างสมาชิกขององค์การพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ ตัวอย่างเช่นในปี สองพันสิบเอ็ด ประเทศสมาชิกของ ไอ อี เอ ร่วมกันปล่อยน้ำมันจำนวน หกสิบ ล้านบาร์เรล เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำมันอันเป็นผลมาจากสงครามกลางเมืองในลิเบียเป็นต้นค่ะสำหรับปริมาณความจุสูงสุดเต็มที่ของคลัง เอส พี อาร์ ทั้งหมดของสหรัฐนั้น สามารถรองรับได้ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาร์เรล ซึ่งปัจจุบันปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงสำรอง เอส พี อาร์ ของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาร์เรล ซึ่งปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงสำรอง เอส พี อาร์ ของสหรัฐเมื่อลดลงเหลือน้อยกว่า สี่ร้อย ล้านบาร์เรล จะส่งผลต่อราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกสูงขึ้นค่ะ และหากปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงสำรอง เอส พี อาร์ ของสหรัฐมากกว่า สี่ร้อย ล้านบาร์เรล จะถือว่าอยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพ ซึ่งจะส่งผลทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกมีเสถียรภาพตามไปด้วย ทั้งนี้นะคะจะเห็นได้ว่าสหรัฐซึ่งเป็นทั้งประเทศผู้ผลิตน้ำมันและบริโภคน้ำมันอันดับหนึ่งของโลก ให้ความสำคัญต่อ เอส พี อาร์ เป็นอย่างมาก เพราะ เอส พี อาร์ นอกจากจะเป็นหลักประกันที่สำคัญที่สุดในด้านความมั่นคงทางพลังงาน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าย่อมส่งผลกระทบต่อความมั่นคงโดยรวมของประเทศด้วย ดังนั้นนะคะเพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงของพี่น้องประชาชนชาวไทย จึงต้องจัดการให้ เอส พี อาร์ ของไทยเกิดขึ้น และประสบความสำเร็จโดยเร็วด่วนที่สุด ซึ่งเป็นไปตามนโยบายสำรองน้ำมันและก๊าซเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และหากนโยบายนี้สามารถทำได้สำเร็จ จะทำให้ประชาชนคนไทยที่ต้องบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงได้รับประโยชน์สูงสุด ทั้งจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สะท้อนความถูกต้องและเป็นธรรม อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานของไทยอีกด้วยนะคะ
Y WORLD.